ตอนนี้วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันครับ
ใช้ชีพ
ทายอาชีพนะครับ เอาเลยเริ่มแล้วนะครับ อาชีพแรก
ชีเชอร์
Teacher ถูกต้อง
บอ
คุณหมอเก่งมาก
ทหาร
ทหารถูกต้องครับ
ตำรวจ
ตำรวจถูกต้องครับ
ที่เดียว
Taxi driver ถูกต้องครับ
กัน
กัปตันหรือว่านักบินถูกต้องครับ
พีเอ
พี่แอร์ถูกต้องครับ
เ
นักมวยถูกต้องครับ
จะเป็นอะไรใหญ่
นักบินอวกาศถูกต้องครับ
ดี
พริตตี้ถูกต้องครับอาชีพที่11แล้วครับ
ยา
ยามถูกต้องครับ
เเลย
ช่างซ่อมรถถูกต้องครับ
มีเพียบัต
พี่พยาบาลถูกต้องครับ
ขยับผม
ช่างตัดผมถูกต้องครับ
ชาไป
ช่างไม้ถูกต้องครับ
ไม่เหี่ยว
พี่เชฟเก่งมากลูก
ดีดี
ดีเจถูกต้อง
จะไปยา
นักมายากลถูกต้อง
บุรุษไม่ใช่ที่
บุรุษไปรษณีย์ถูกต้อง
ได้
ใกล้ อาชีพที่21ครับ
ให้เดี๋ยวบ้า
คนขายดอกไม้
ใช่เชื่อ
ช่างตัดเสื้อถูกต้อง
ใช่ข้าว
ช่างถ่ายภาพถูกต้อง
ใช่รู้เชื่อ
ช่างทำรองเท้าถูกต้อง
พาเบอร์
Farmer ถูกต้อง
อะเขียน
นักเขียนถูกต้องอาชีพที่27ละ
ตะติ
ณเดชน์เป็นใครลูก
ไอเธอ
Actor ถูกต้อง อันนี้อาชีพอะไรครับ
ตะวันหดี
นักโบราณคดีถูกต้อง
ได้เดบ
นักการเมืองถูกต้องอาชีพที่31แล้วครับ
ตะตอนดี
นักดนตรีใช่แล้ว
หับหับหับไอเพลง หับไอเพลง
ถัดมาลูกอาชีพอะไรครับ
ได้เดบ
ดูอีกทีครับ
ได้ชุดอะไร
นักธุรกิจถูกต้อง
แต่โน
นักร้องเก่งมาก อันนี้ใครครับ
ผู้พิพากษา
ผู้พิพากษาถูกต้อง ถัดมาลูก
คน เขียน
ใครครับ วาดรูปด้วย
ศิลปิน
ศิลปิน ถัดมา
พี่ชายไม่
สถาปนิก อ่ะก็นี่
สถาปนิก
สถาปนิกถูกต้องอ่ะ เร็ว อ่ะ
ได้เสียฟุตบอล
นักฟุตบอลถูกต้อง สุดท้ายละ
คุณลูกสาว
คุณลุงสรยุทธ์เป็นใครลูก
ผู้ประกาศข่าว
ผู้ประกาศข่าวถูกต้องเย่เก่งมาก
เอ้ย